สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควาน ก็ กำลังเตรียม อาหารช้าง ที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้สั่งไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่น้องอาร์มกำลังล้างแตงกวาอยู่นะคะ
ครับ
นี่ก็ครอบครัวนะคะ นี่น้องเอมมี่นะคะ
อืมไปแล้ว
นี่น้องยังโอม ช่วยคุณ พี่ล้างแตงกวาอยู่นะคะเพื่อเตรียม เพื่อเตรียมออเดอร์ไว้นะคะนี่ จะได้ป้อนอาหารช้างนะคะ ส่วนพ่อควานก็ปอกอ้อยไปนะคะ อ่า อาหารช้างน้องช้างของเรา หนึ่งตะกร้าสามสิบคะแนนนะคะสามตะกร้า หนึ่งร้อยคะแนนนะคะแม่ควานยังเปิดรับออเดอร์อยู่นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้ชมคลิปนี้ก็ฝาก น้องช้างอาหารช้างออนไลน์นี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อควานแม่ควาน ได้มี คะแนนได้ซื้ออาหารให้น้องช้างทั้งสามเชือกนี้นะคะ สามแม่ลูกจะได้มีอาหารกินนะคะ นั่นก็น้องวันดีนะคะ เพื่อสามแม่ลูกจะได้มีอาหารได้รับประทานกันนะคะ อาหารของเราหนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนนนะคะสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ กำลังเตรียม ออเดอร์ที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้สั่งไว้นะคะ คลิปนี้คุณแม่ก็กำลังจัดเตรียม อาหาร ไว้ ป้อนน้องช้างนะคะสามแม่ลูกนะคะ เพื่อให้น้องช้างได้กินอิ่มอิ่มกันนะคะ นี่นะคะอาหารทุกอย่าง ได้ทำการล้าง เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะเอาให้เอามาให้น้องช้างของเราได้รับประทานกันนะคะ อ้อยก็ทำการปลอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ นะคะทุกอย่างเราได้พิถีพิถันมากนะคะอาหารการกินเพราะช่วงนี้เป็นฤดูร้อน อาหารการกินต้องสะอาดนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านใดได้มาชมคลิปนี้ คุณแม่ควานยังเปิดรับออเดอร์อยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ยัง ยังรับออเดอร์อยู่นะคะ เพื่อจะได้นำคะแนนทุกคะแนนได้ ไปซื้ออาหารให้น้องช้าง สามแม่ลูกนี้ได้รับประทานกันนะคะ และบางส่วนก็ให้ น้องๆได้ค่าขนมไปโรงเรียนนะคะ บางส่วนก็เอาไปเติมน้ำมันตัดหญ้าให้น้องช้างนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ที่ได้สั่งไว้แล้วนะคะ คุณแม่ก็จะได้จัด ตามที่คุณแม่ได้สั่ง คุณแม่ก็จะได้จัด ตามที่คุณแม่ เอฟ ซี ได้สั่งแม่ควานไว้นะคะ เพื่อจะให้น้องช้างทั้งสามเชือกได้กิน ได้รับประทานกันนะคะ ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ที่ได้มาชมคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ สามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะ เพื่อน้องช้างจะได้มีกิน อาหารกินนะคะ คุณแม่ควานยังเปิดรับออเดอร์อยู่นะคะ คุณแม่ควานจะปักหมุดไว้ที่ อย่างคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะ คะแนนทุกบาททุกสตางค์แม่ควานจะนำไปซื้อแปลงหญ้าให้ สามแม่ลูกนี้ได้รับประทานกันนะคะ เพราะว่าเป็นช้างตกงานมาจากพัทยาแม่ควานยังไม่มีแปลงหญ้าให้น้องช้างได้กินกันนะคะ เพราะว่าน้องสุพรรษาตัวเล็ก ยังกินหญ้าอ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบำรุงคุณแม่ลิลลี่เป็นพิเศษหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องสุพรรษากินนมเก่งมากนะคะ นี่นะคะคุณแม่ลิลลี่กินอ้อยนะคะ อาหารช้างของเราตะกร้าละสามสิบห้าคะแนน สามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ใจบุญ ช่วยอุดหนุน น้องช้างสามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอขอบคุณแทนน้องช้างมากนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้เมตตา กับสามแม่ลูกนี้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี มีความสุขมากๆนะคะที่ร่วมส่งคะแนนให้สามแม่ลูกนี้ได้รับประทานกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะและสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมส่งคะแนน ให้อาหารน้องช้างสามแม่ลูกนี้ได้กิน รับประทานกันนะคะ คะแนนของเราหนึ่งหนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนนนะคะ สามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนน สามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนเท่านั้นนะคะ น้องช้างของเรามีอยู่สามเชือกนะคะ คุณแม่ลินลี่น้องสุพรรษา พี่วันดีนะคะ สามแม่ลูกค่ะ เป็นครอบครัวตัวกลมนะคะ เนื่องจากน้องสุพรรษายังตัวเล็กนะคะ อากาศก็ร้อนช่วงนี้การเดินทางไปไลฟ์ก็ ลำบากนะคะเพราะว่าน้องสุพรรษายังตัวเล็ก นี่นะคะ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะคะ คะแนนของ คะแนนอาหารช้างของเราก็คะแนนตะกร้าละสามสิบห้าคะแนนนะคะ สามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ ร่วมอุดหนุนเป็นกำลังใจให้สามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะคุณ แม่ควานยังเปิดรับออเดอร์อยู่นะคะ ถ้าเข้ามาชมแล้วก็ติดต่อสอบถามแม่ควานได้นะคะแม่ควานจะปักหมุดไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะ เนื่องจากช่อง ของแม่ควานยัง ยอดซับยังไม่ถึงพันนะคะแม่ควานก็เลยทำมาแบบเป็นคลิปนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้ ให้อาหารช้างผ่านสื่อออนไลน์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สามแม่ลูกตกงานมาจากพัทยาด้วยนะคะ นี่นะคะดูน้องสุพรรษานะคะ แมลี่สวัสดีหน่อยค่ะไหนปอกปอกขอกินทำยังไงคะ ไหนไหนไหนสวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยค่ะ ไหนแม่ลี่ทำไงคะไหนขอทำไงคะ ปอกปอกปอก ก็ขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ ร่วมสั่งอาหารออนไลน์ให้ สามแม่ลูกนี้นะคะแม่ควานก็ได้จัดเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณแม่ได้ทำเป็นจัดเตรียมก่อนนะคะ อีกคลิปแม่ควานก็จะทำเป็นคลิปป้อนอาหารช้างนะคะ คลิปอาหารช้างของเราตะกร้าละสามสิบห้าคะแนนนะคะสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ อาหารช้างออนไลน์ตะกร้าละสามสิบห้าคะแนนนะคะสาม สามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้สามแม่ลูกนี้ ด้วยนะคะ เป็นช้างตกงานที่มาจากพัทยานะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ร่วมส่งคะแนนมา ให้ สามแม่ลูกนี้นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี สั่งไว้คุณแม่ก็เลยจัดเตรียมออเดอร์ทุกออเดอร์นะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแม่ควาน เตรียมของให้คุณแม่ เอฟ ซี ที่สั่งไว้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอขอบคุณมากค่ะ